กราบสวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีมาการ Gaming Channel Official ครับ วันนี้เรายินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกม ซับเวย์เซิร์ฟเฟอส์ นะครับ วันนี้เรามาทำการซับ แล้ววันนี้เดี๋ยวทำ วันนี้แนะนำวิธีการเข้า ที่นี่ เช็ดติดนะครับ คุณเดนะครับ เข้าไป แล้วเข้าไปที่แอป YouTube สามเฮายังคอยวันลอยกระทง วันนี้ทำการ เช็ดติด ซับเวย์เซิร์ฟเฟอร์นะครับ กันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับเล่นเกม ซับเวย์เซิร์ฟเฟอร์ น้อยมากนะครับ นะครับ แชทติด อีวิน เรากดเข้าไป ผมไปทำกดแคปหน้าจอเด้อ อยู่ที่หน้า 5 นะครับ เราเข้าไปเฮเจน 2022 เราจะไปที่กดแคปหน้าจอเด้อ นะครับ วันนี้ทำการเล่นเกม ไปเปิดเล่นเกมครับ วันนี้ทำเล่นเกม ลำเชียร์ลำลองนะครับ วันนี้ย้ายแอป TTB นะครับ คลาสสิกบอลนะครับ เรียนไอ ไอ อำเภอเชียงคานลำโลของคนนะครับ ก็วันนี้ให้กดแคปหน้าจอเด้อ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เป็นซับเวย์คลาสสิก 2024 แล้วบัดนี้นะครับ ทีนี้กดแคปหน้าจอเด้อ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เดี๋ยววันนี้ทำการเล่นเกมซับเวย์เซิร์ฟเฟอร์ ตอนนี้เป็นกำลังเล่นเกม บรรยากาศดีนะฮะ เดี๋ยวทำ วันที่บรรลุให้กดแคปหน้าจอเด้อ ฮาโลวีน ฮ่าฮ่าฮ่า ละวะ ซับเวย์เซิร์ฟเฟอร์ละวะ แล้วในตัวกดแคปหน้าจอเด้อ นะครับ วันนี้ทำการเล่นเกมนะครับ สะเทือน วันนี้จะนั่งให้กดแคปหน้าจอเด้อ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นกดแคปหน้าจอเด้อ วันนี้ทำเล่นเกมนะครับ ซับเวย์เซิร์ฟเฟอร์ เราเป็นใจร้าย ดีใจร้ายนะครับ แล้วมาด้านกดแคปหน้าจอเด้อ หนึ่ง สอง สาม เป็นภาพพิมพ์นะครับ วันนี้เดี๋ยวทำการเล่นเกม จากนั้นให้กดแคปหน้าจอเด้อ นะครับ ข้างขวาครับ เข้าไปที่แอป Play Store และจะพิมพ์ในช่องค้นหา Subway All Star เฮ้ย เดี๋ยวครับ มานะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แอปอินเทอร์เน็ต ปึ๊บ แล้วก็มันกดตอนต่อไปกดย้อน กลับมาครับ แล้วเข้าไปที่ เดี๋ยวมาดูคำว่า ชื่อว่านะครับ Subway or Start เล่นเกม กดเข้าไปครับปัจจุบันนี้ทำการดาวน์โหลด APK ตอนนี้เป็นดาวน์โหลดนะครับปัจจุบันไม่ได้ติดตั้งแอป แบบนี้ครับ จากนั้นครับมาดู นะครับแล้วค่อยตรวจกันนะครับ เล่นเกม ซับเวย์เซิร์ฟเฟอร์ปี 2023 นะครับปี 2024 ถือว่าพบปัญหาในการแยก ตั้งให้ตรวจ อะไรครับ เดี๋ยวเข้าไปตรวจ ริมน้องใหญ่ วัดดอน เราจะไปว่า เราถ้ากด มันจะแอป จอดความเหงา ไม่ให้ที่ตั้งแอป นะครับเดี๋ยว สะเทือนรอ เดี๋ยวรอสักครู่ นะครับต่อกัน เดี๋ยวทำกันครับ ตั้งแต่ แล้วให้ตัวเข้าไปที่กดนะครับ สาธารณะนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สนใจเล่นเกม กดหลังแชทนะครับ ไปที่ส่วนเก็บพอกดตกลง แล้วให้กด ลบแชทกดล้างข้อมูลกดลบ ไปที่บังคับไปอยู่กดตกลง ไปแล้วให้นี้ให้กดดันแชทกดล้างข้อมูลกด ห้องใต้น้ำนะครับ สะเทือน เพิ่มผลที่วัน มาสะดุ้งตื่นร้องไห้ เราจะทำตามก็คือเล่นซับเวย์นะครับ ซับเวย์สำหรับเวอร์ชัน เดี๋ยวดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ไม่เจ็บ แล้วให้กดปุ่มโฮมเข้ามา แล้วเข้าไป นะครับ เดี๋ยวทำเล่นเกม 400 จุดนี้แล้วครับ แก้ความจำเต็ม ติดตั้งเสร็จแล้วให้กดเปิด แบบนี้ 30 พร้อมบิด สะเทือน มาใส่อายุ 13 เอ้ย ดีเหวะ สร้างสะเทือน สัตว์ ซอมบี้ เปรตหัวลำโพง นะครับ เดี๋ยว ทำการดาวน์โหลดนะครับ มันความจำมันเต็มนะครับ ชื่อว่ากดแคปหน้าจอแบบนี้นะครับ ติดลาวาครับ เดี๋ยวทำการเล่นเกม ไปบนเล่นเกม 76137 176137 นะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะครับ สะเทือนนะครับ ไปบนเล่นเกม แล้วเรากด off กด off ที่นี่เสร็จแล้วเข้าไปที่ FSS D ปิด แล้วเข้าไป ที่กดเข้าไป แล้วให้กด สร้างน้ำสะเทือนนะครับ มาดูนะครับจะดีกว่านครเวียงจันทน์ <laughs> มัน สะเทือนนะครับ เราไปดูกันครับเดี๋ยวเราให้กด ความผิดหวัง ก็แล้วเข้าไปที่แอป ไปที่แอป แล้วเข้าไปที่แอปกัน ขอไอครับ นะครับผม วันถึง วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ ทางบ้าน ตัดภาพ
เนี่ยไปพุ่นนะไปกลางๆพุ่นนะ โอ้พุ่นตรงกลางเนี่ย
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายเพื่อนเดียว พ่อโยงไปเพื่อนเดียว
พ่อโยไปคนเดียวพ่อโยไป ธุระคนเดียวไปเข้าไปไหนจะเย็น
ธุระเพื่อนเดียว ธุระไปเพื่อนเดียว ไปตามไปเพื่อนเดียวไปผู้เดียวเพื่อนเดียว ตาพ่อ
ตายุ้ย ตายุ้ยไปก๋วยเตี๋ยว
ตาจะไปเพื่อเดียว
ตายุ้ยไปก๋วยเตี๋ยว
ตาอุ้ยจะไปเพื่อเดียว
ตายุ้ย
ตาอุ้ยไปจะไปเพื่อเดียว
ตาอุ้ยตายุ้ย
ตาจุ้ย ตาจุ้ยไปเพื่อเดียว
ตายุ้ยไปก๋วยเตี๋ยว
ตาจะไปเพื่อเดียว
ตาไปก๋วยเตี๋ยว
ไปเพื่อเดียว ตาจอมาตาจุ้ยไปเพื่อเดียว
ตายุ้ย
ตาจุ้ยไปเพื่อเดียว ตายุ้ยไปเพื่อเดียว
ไปเดียวไปเบิ่งตาตามไป
อย่าข้าวแอข้าตายเอา ท่านผู้ชม ท่านกำลังเข้า ส่วนขายอาหาร
อย่าเล่นจูงอะ
ทำไมผู้พ่อแม่
ผู้คืออย่างผมเจแม่สิซักผ้าไหลผ้าอะไรนี่
ผู้พ่อแม่ พี่ยายอดกด
พี่ยายอดกดเถอะ
ยอดกดมานานขบวนตีสอง พี่ยาน ไปเก็บพี่ยาน
วันพรุ่งนี้
พี่ยาน2 โมงเช้า นี่แม่ที่ไปเก็บพี่ยาน นี่แม่ที่ไปที่ยาน ตี 5
เปิดตี 5ก็ไปรถดีเลย
นอนที่ยานตี 5 บ่าย 4 โมงครับ เนี่ยเข้าไป นะครับคำว่าเข้าไป แล้วให้กดปัดแอปทั้งหมดได้เลย แล้วเข้ามานี้เดี๋ยวสบายซุปเปอร์ เล่นไม่ได้ ตาจะ ตายุ้ยไปเบื้องเดียว นะครับ เนี่ยปวดเยี่ยว กรอดตอนนี้ นะครับตอนหน้าครับ เดี๋ยวทำกันให้ คราวเดียวไปเดียว